วัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเบนซ์อีกแล้วนะครับผม บอกได้เลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับท่านผู้ชม เป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง ตัว E ราคาไม่แพงนะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พูดได้เลยว่ารถเข้ามาใหม่นะเรามาชมด้านในเลยนะฮะ ด้านหน้าเลยสำหรับด้านหน้านี้นะฮะ ไฟหน้าไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีโคมคราบเหลืองแต่อย่างใดเลยนะครับ เจ้าของเดิมเขารักษามาอย่างดีมากๆเลยนะฮะ ส่วนมีกระจังหน้านะฮะ กระจังหน้าเดิมๆเป็นสามซี่ดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ สีจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ เป็นสีของตลาดเลยนะครับ พูดได้เลยว่า ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะฮะสำหรับด้านข้างนี้นะฮะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ยางใหม่ อ่า เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านหลัง เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน มาชมกันเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับท่านผู้ชม ด้านในนี้นะฮะ เราแพนกล้องมาทางนี้ก่อน นี่เป็นไง บอกได้เลยว่าคอนโซลเนี่ยสี two-tone สีเทากับสีเบจนะฮะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลหน้าปัดนะฮะ ตรงกลางทำให้ดูสะดวกสบาย ทัศนวิสัยดูง่ายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ และมีจอแสดงผลตรงกลางนี้นะฮะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่า บอกได้เลยว่าเดิมๆของโรงงานเล่น เอ็ม พี สาม ได้ด้วย แอร์ เป็นแอร์ manual นะฮะ บอกได้เลยว่าฉ่ำรอบคันแน่นอน เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะฮะผม อ่า พูดได้เลยว่าสวยงามมากๆ นี่นะฮะ ให้ดูเบาะได้เลย เบาะเดิมๆของโรงงาน ให้ดูเลยว่าเบาะไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับผม นี่ให้ดูให้ดู นี่เลย ไฟติดครบทุกดวง นี่เป็นไงท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปนั่งด้านหลัง ไปดูกันเลยครับ อ่ะ เบนซ์พามานั่งด้านหลังแล้ว บอกได้เลยว่ารถปี สองพันสิบสอง นี้ค่อนข้างกว้างขวางสะดวกสบาย กระทัดรัดกระปุกลุกกระเทเล็กมากๆเลยนะท่านผู้ชม นี่เบาะเนี่ย เบาะหนังเนี่ย เขาเดิมๆเลย ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะ เนี่ย คนแก่ขับได้ ผู้ใหญ่ขับดี วัยเกษียณขับได้ พูดได้เลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน ราคาเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำ ใครสนใจโทรหาเบนซ์ ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสาม ห้าห้าสองแปด เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันเลยว่ากว้างขวางขนาดไหน ไป อ่ะสำหรับด้านหลังก่อนจะเปิดฝาท้ายนะฮะ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับผม เป็นตัว E บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมเขารักษาดีมากๆเลยนะฮะอ่ะ ปิ้งอ่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชม พูดได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆ ราคาไม่แพง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันเลย ครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลย มา บอกได้เลยว่า หัวน็อตเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นซอกพ่นสีแต่อย่างใดเลยนะฮะสำหรับคานคันนี้นะคานเดิมๆเลยนะท่านผู้ชม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ หนึ่งจุดห้า อ่า เครื่องตัวนี้นะฮะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาชมราคากันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะฮะ ราคาคันนี้เพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ติดต่อหาเบนซ์ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง แปด ขอบคุณครับ